คือมันตัวเรามันเป็นฆราวาสแต่เราใจเรามันอยากเป็นพระทำตัวเลียนแบบพระนะซึ่งมันก็โอเคส่วนหนึ่งมันก็ดี มันทำให้ชีวิตฆราวาสเนี่ยไม่สูญเปล่า มันเหมือนกับได้ตั้งต้นเป็นพระตั้งแต่ยังไม่บวชนะแต่ในอีกทางหนึ่งคือเราจะรู้สึกครึ่งครึ่งกลางๆอยู่กับหลายๆเรื่อง มันไม่สุดนะบางทีอย่างได้เงินมา ใจหนึ่งก็ดีใจ แต่มันก็ไม่สุดคือมันก็เอ๊ะมันจะเดี๋ยวกลายเป็นติดกลายเป็นอะไรโน่นนี่นั่นหรือเปล่าเนี่ยนะมันครึ่งครึ่งกลางๆอยู่ตลอดหลายเรื่องในหลายๆเรื่องนะก็เวลาดูเนี่ยดูด้วยอาการยอมรับว่ามันเกิดขึ้น
ครับ
ดูด้วยอาการเหมือนกับ เอาง่ายๆอย่างเมื่อกี้ตอนที่เรานั่งสมาธิตามที่พี่ไกด์ไปเนี่ยมันก็ครึ่งๆกลางๆนะ มันเหมือนกับจะผสมกับไอ้สิ่งที่เรา ทำอยู่แล้วกับไอ้ที่ว่าจะทำตามที่อะไรอย่างเงี้ย มันมีอารมณ์ครึ่งๆกลางๆพอไปปฏิบัติสมาธิหรือว่าเจริญสติอะไรก็แล้วแต่พอมีอาการครึ่งๆกลางๆแบบนี้เราก็รู้ ว่าเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ไม่สุดมันรู้ไม่สุดนะตัวที่มันจะแสดงความไม่เที่ยงเป็นตัวแรกเนี่ยก็คืออาการที่ เรารู้สึกคาคาครึ่งๆกลางๆแล้วมันคลายตัวเหมือนกับที่เราคุยกันเนี่ยแล้วมันเกิดขึ้น มาเป็นวูบๆเนี่ยนะ ตัวนี้แหละที่เรียกว่าอนิจจังตัวนี้แหละที่เรียกว่าเราเห็นสภาวะต่อหน้าต่อตา